ในเรื่องราวของการเป็นที่ปรึกษาธุรกิจนะคะ จะเห็นได้ว่ามีโอกาสที่หลากหลายมากมายบริษัทใหญ่ๆ ก็เริ่มจากคนตัวคนเดียวหรือว่าตัวเล็กๆ ก่อนที่จะมาเป็นบริษัทใหญ่ๆด้วยกันทั้งนั้นนะคะทำไมคนถึงจำเป็นต้องใช้ที่ปรึกษาล่ะ คนอาจสงสัยว่าทำไมบริษัทมีพนักงานมากมาย มีคุณสมบัติดีๆนะคะ จะมาจ้างจ่ายแพงๆทำไม ซึ่งบางทีเนี่ยก็จ่ายมากกว่าพนักงาน การจ่ายพนักงานต่อชั่วโมงต่อวันพื้นฐานอีกนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทั้ง รัฐบาลแล้วก็ทั้งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ ต้องการจ้างที่ปรึกษาบางครั้งก็จ้างแบบประจำเลยก็มีเพราะว่าการใช้ที่ปรึกษาเนี่ยเขาใช้ตามจำนวนของเหตุผลนั่นเองค่ะ แล้วที่ปรึกษาเราก็สามารถที่จะตอบโจทย์ให้เขาได้นั่นเองค่ะ อย่างความจำเป็นอย่างแรกก็คือในเรื่องของคนนะคะ บางครั้งบริษัทก็อาจจะขาดคนในบางตำแหน่งบางช่วงเวลานะคะ แล้วก็ต้องการจ้างชั่วคราวเวลาที่งานโหลดงานเยอะอะค่ะ หรือว่าอาจจะต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะที่ไม่ต้องใช้ทุกวันนะคะ เอ่ออาจจะต้องการใช้ผู้ช่วยชั่วคราวสำหรับ ติดต่องาน ราชการหรืองานเฉพาะด้าน ซึ่งอาจจะมีงานมากในช่วงหนึ่งก็เลยต้องการจ้างที่ปรึกษานั่นเอง แล้วก็ไม่ทำให้ไปโหลดงานหรือว่าไปทำให้เสียงานจากพนักงานประจำด้วยนั่นเองค่ะ การที่มีประสบการณ์ที่มีความเฉพาะ ก็ อาจจะทำเป็น short term project ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นอย่างเช่น พวกที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะค่ะ ก็สามารถทำเป็น โปรเจกต์สั้นๆได้ อย่างเช่นพวก Direct Marketing พวก Database Management ซึ่งใช้เป็นบางครั้งนะคะ แล้วก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องจ้างเป็นพนักงาน full time ซึ่ง อาจจะต้องมีอัตราจ้าง มีสัญญาจ้างเป็นปี มี benefit เราอาจจะใช้การจ้างเป็นชั่วโมงตาม ตาม executive work แล้วก็ ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านนั้นๆ บวกกับประสบการณ์ด้วย ค่า ค่าที่ปรึกษา เออ อาจจะแปรผันกันตามความต้องการใน field นั้นอีกด้วยค่ะ ทีนี้พวก top firm นะคะ พวกบริษัทใหญ่ๆเนี่ย ก็อัตราเขามักจะจ่ายกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญต่อชั่วโมง หรือบางทีก็อาจจะคูณสามเท่าไปค่ะ ก็เป็นแนวทางนะคะ แล้วติดตาม คลิปต่อๆไปจากหมอเก๋ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีความจำเป็นสำหรับคุณค่ะ